กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์สมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมาธิการคณะทำงานนะครับที่ได้ กรุณาจัดทำรายงานฉบับนี้ซึ่งผมคิดว่ามีความทันสมัยแล้วก็มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ในหลายประเด็นด้วยกัน เรื่องการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ประโยชน์ เพื่อการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ในประการแรก ตัวสำนักงานที่ดูแลเรื่องการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของกระทรวงศึกษาธิการ ก็จะมีการแปลงสถานภาพและการทำหน้าที่ครั้งใหญ่ ไปเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้แห่งชาติซึ่งได้ผ่านการพิจารณาไปแล้ว ดังนั้นข้อเสนอเชิงนโยบายในการนำเทคโนโลยีดิจิทัล จึงครอบคลุมเรื่องการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กลายเป็นส่วนย่อย แล้วไปสู่การเรียนรู้แห่งชาติภายใต้การทำหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นหลัก ดังนั้นก็อยากจะกล่าวตรงนี้ไว้เพื่อให้มีความชัดเจนนะครับว่าเทคโนโลยีดิจิทัลจากการศึกษาอันนี้ จะมีประโยชน์อย่างยิ่ง ที่จะนำไปสอดคล้องกับเรื่องพรบการศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้แห่งชาติ ซึ่งได้พูดไว้ถึง3ประเด็นด้วยกัน ก็คือการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการศึกษานอกระบบก็ได้ในระบบก็ได้การศึกษาตามอัธยาศัยก็ได้ แต่ถ้าผู้เรียนประสงค์ จะได้คุณวุฒิไปใช้ อย่างนี้อยู่ในข้อการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ อันที่สองก็คือการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ถ้าไม่ประสงค์คุณวุฒิไปใช้ก็อยู่ในข้อนี้ และสุดท้ายก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต เทคโนโลยีดิจิทัลจะมีความจำเป็นและสำคัญกับทั้ง3ประเด็น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อคุณวุฒิตามระดับเพื่อพัฒนาตนเอง หรือเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตก็ตาม เหตุก็เพราะว่าเทคโนโลยีดิจิทัล มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วไม่ต่างกับไวรัส คือเป็น exponential การเปลี่ยนแปลงถ้าเราคิด เป็นกราฟปกติเราจะตามดิจิทัลไม่ทัน เมื่อปีที่แล้วยังไม่มีคนพูดเลยนะครับเรื่อง Chat GPT ที่เป็นปัญญาประดิษฐ์หรือ Artificial Intelligence วันนี้พูดกันทั่วโลกแล้วครับ แล้วก็ไปไกลในสิ่งที่เราเคยพูดเป็นนิยายวิทยาศาสตร์ ว่า AI หรือปัญญาประดิษฐ์ จะทำอะไรได้มากมายจริงหรือ มันไปกว่าที่เราพูดมากเลยครับ เขาสอบข้อสอบแพทย์ USMLE ผ่านแล้วครับ เขาสอบข้อสอบเนติบัณฑิต คือบาร์ของทางฝ่ายกฎหมายได้ฮะ ทำวิทยานิพนธ์ของ MBA ของมหาวิทยาลัยวาตันได้ด้วย แล้วก็มาแต่ง ถ้อยคำเป็นกลอนนะครับภาษาอังกฤษ มีคนไทยลองครับ แต่งกลอนเป็นภาษาไทยครับ แล้วบอกให้ ดิจิตอลตัวเนี้ยลองแต่งกลอนเป็นภาษาอังกฤษที่มีเนื้อความครอบคลุมของกลอนไทยไพเราะเพราะพริ้ง แล้วกลับกันเอากลอนของภาษาอังกฤษมา แต่งเป็นภาษาไทยเพราะเช่นกัน ไปไกลถึงขั้นวาดรูปครับ ไม่ต้องมีนางแบบจริงๆไม่ต้องมีวิวจริงๆ ที่ผมพูดอันนี้ก็เพื่อจะให้เห็นความรวดเร็วความมหัศจรรย์เหลือเชื่อ ของเทคโนโลยีดิจิทัล ที่ได้พ้นพาราไดม์ของกลุ่มคนรุ่นเก่าๆอย่างพวกเรารวมทั้งผมด้วยที่จะต้องติดตามแล้วอย่าได้ประมาทปัญญาประดิษฐ์พวกนี้เลย ส่วนทางด้านดีทางด้านไม่ดีเนี่ยก็จะมีคนพูดไว้เยอะคงไม่ใช้เวลาตรงนี้ แต่จะพูดทางด้านดี ทางด้านดีในเรื่องของดิจิทัลเนี่ยนะครับมันจะไปแก้ปัญหาอย่างน้อย3ประเด็นในวงการศึกษาไทยโดยเฉพาะเรื่องการเรียนรู้ ที่อยู่นอกระบบหรือตามอัธยาศัย ประการที่1ก็คือจะช่วยเสริมจุดอ่อนในท้องถิ่นทุรกันดาร ที่ขาดซึ่งทรัพยากรคนเงินของ แล้วคนที่อยู่ในกศน.เดิม ก็พูดเรื่องนี้กันมาโดยตลอดว่ามีความลำบากอย่างไร เด็กที่เกิดมาเขาก็เรียกว่าด้อยโอกาสซ้ำซ้อน ด้อยโอกาสข้ามชั้นคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายด้อยโอกาสแล้วลูกก็ด้อยโอกาสลูกของลูกคือหลานก็ด้อยโอกาสไปด้วยส่วนใหญ่คนเหล่านี้อยู่ในพื้นที่ทุรกันดาร เทคโนโลยีดิจิทัลจะช่วยตรงนี้ อันที่สองนะครับจะช่วยในสถานที่ที่ ครูหรือบุคลากรทางการศึกษา ไม่ชอบหรือไม่สะดวกที่จะไปทำงาน เราบังคับครูและบุคลากรทางการศึกษาไม่ได้ประเทศเราเป็นเสรีประชาธิปไตย สอบบรรจุได้ที่ไหนเข้าไปสักพักขอโอนย้ายบ้างขอลาออกบ้าง การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลจะช่วยครับ ช่วยทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีจิตใจดีเสียสละ แต่มีจำนวนไม่พอที่จะดูแลผู้เรียน สามารถดูแลไหวครับ สามารถดูแลไหวด้วยสัดส่วนของครูหรือบุคลากรทางการศึกษาต่อผู้เรียน ที่อาจจะดูเหมือนไม่ได้สัดส่วน ถ้าเราจัดการเรียนรู้ด้วยอนาล็อกเหมือนเดิมมันจะไม่ได้สัดส่วนแต่พอใช้เทคโนโลยีดิจิทัลก็จะสามารถทำได้ ประการสุดท้ายนะครับในประโยชน์ของ AI ก็คือจะทำให้คนที่ไม่ได้อยู่ในระบบการเรียนปกติ เขา up skill re skill ได้เก่งขึ้นดีขึ้น มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ด้วยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ที่สำคัญ เทคโนโลยีดิจิทัลนี้ต้องครอบคลุมอย่างน้อย2เรื่องนะครับ เรื่องแรกที่เราพูดกันมาทั้งหมดอย่างที่ผมพูดด้วยนี่ก็คือใช้ระบบข้อมูลของเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อให้ process หรือกระบวนการเรียนรู้ได้ผลดีโดยใช้ทรัพยากรน้อยในพื้นที่ทุรกันดารในที่ที่ขาดแคลนครู แต่อันที่สองที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็ต้องพูดไว้ตรงนี้ในรายงานก็มีนะครับก็ต้องขอบคุณ คือต้องนำไปใช้ในการบริหารจัดการ ไม่ใช่ใช้ในการเรียนรู้อย่างที่เราพูดอันแรกแต่นำไปใช้ในการบริหารจัดการ ให้ระบบนิเวศหรือแพลตฟอร์มของการบริหารการศึกษาหรือการเรียนรู้ของประเทศดีขึ้น อันนี้เองปรากฏชัดเจนในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่เป็นร่างค้างอยู่ในการประชุมของรัฐสภา ได้พูดถึงว่าสถานศึกษาทุกแห่ง จะต้องใช้ระบบเทคโนโลยีเพื่อบริหารจัดการด้วยแล้วเพื่อไปทำให้การเรียนการสอนดีขึ้นด้วย กับอันที่สองจะมีกองทุนเทคโนโลยีทางการศึกษาเกิดขึ้น ดังนั้นรายงานฉบับนี้จึงเป็นการช่วยเสริม พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้แห่งชาติที่ออกไปแล้วหนึ่ง และเป็นตัวช่วยบอกว่าเหตุใดสมาชิกรัฐสภาทั้งสองสภาจะต้องช่วยกันพิจารณาผ่านร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติให้เสร็จเรียบร้อยให้ได้ ทั้งนี้ก็เป็นประโยชน์กับผู้เรียนของทั้งประเทศนั่นเอง ขอบคุณครับ